มันเป็น moment ที่เกิดขึ้นยากครับ หนึ่งเลย ที เอ็น ซี ต้องผ่าน อี จี ก่อนนะครับ step แรกแล้วก็ต้องผ่านอีกหลายทีมในสายล่างใส่ครับบูมี่ อุ้ยเกือบตายครับบองโดน body block จากด้านครีป ของอาร์ดีซี่ครับผม อาร์ซี่ครับอาทัว ครับ ขออีกทีครับทางด้านอาร์ดีซี่ อาร์ดีซี่จัดการด้านป่องไปครับเรียบร้อยฮะ รู้สึกว่าจะตายไปสองตัวแล้วสเปลาล็อกต่ออีกทีครับตัดต้นไม้ออกไปได้ ยิงไม่หยุดยิงอีกทีหนึ่งเรียบร้อยหรือเปล่าปั๊มสู้แต่ก็ยิงได้อีกแล้วรอบต้นไม้บัง ต้นไม้บังเออสไปมาโว้ ว้าวว้าวว้าว ควินครับผมจัดการเก็บนะทีมไปได้ครับสกอร์เป็น สามศูนย์ ครับ ห้านาทีเงินหนึ่งตอนนี้เป็นเนเจอร์โปรเพตอาร์ทีซีโรลลิ่งกิ้งมาเบาๆแผ่วเบาแล้วเตะหน้าย้ำต่อครับเรียบร้อยแกมบี้เจอไซเลนกลางอากาศครับเมื่อสักครู่นี้ฮะ ทำให้ไม่สามารถ reset หรือว่า waveform ออกไปได้ครับ mana ไม่พอ waveform ด้วยฮะทีมคอยดึงจับล็อกไว้ปั้นเน้นๆโรลลิ่งกิ้งมาไม่โดนโยกหลบไซเลนใส่ลีน่าต่อ ลีน่าสไตอาเรมาปักครับผมเข้าไปไซเลนแล้วก็ตีครับผม มีปลายครับจะ stun ไว้แล้วก็สูดสูบ mana อีกทีดูดแบบอิ่มอร่อยดักหน้ามาครับอาเบดยิงกดเข้าไปยก Telekinesis ครับทิ้งไป โรรี่เก่งมาครับจังหวะนี้ทางด้านของฝั่งบูมี่ว่าไงถอยครับ และตัวของแกบบี้เรียบร้อยเหมือนกันว้ามีลงมาครับอาร์ทีซี่ยิงเข้ากดต่อเซนบูมี่ครับเมื่อกี้โดนอารีนาเอาบัตรขาครับและทางด้านของฝั่งบูมี่ตายต่อด้วยบองบองเดินไม่ออกครับผมโดนหนึ่งจากสามไอเรียบร้อยฮะทีมคอยดึงจับล็อกต่ออีกครั้งครับ เก้าศูนย์ เลยครับพี่ชายเอ้ย โอ้โห my god เกมเร็วของ อี จี ครับมาแบบเข้มๆคือลือคือลือ จอทำว่าไม่เลนไปครับไอไอซ์ฮะ ฝั่งด้านนี้อ้อมมาครับผม โหลริงเก่งชนมาเต็มข้อเตะเข้าเต็มเต็มไซเลนฟิงเกอร์ได้ฉีดสี่ข้างเข้าหลังไปตายคู่เลยครับ มาสแล้วก็อาบัดดอนครับผมโอ้โห no อาเป็ดครับผมจัดการแกปิดด้านล่างผมไซเลนแล้วก็ปิดไปเลยฮะมีรูนเฮด ด้านล่างนี้ครับดึงมา เก็บตังค์ซื้อนั่นแหละเคนบูอยู่ตรงกลางนี้อารีนาออฟบัตสังเวียนของเลือด เลือดของใครไม่รู้ พิษแปะลงเรื่อยๆ stack ไปครับ stack ห้าแล้วบัฟโลช่วยให้ครับลากูน่าเบชีสวนไปใส่ไลออนส่วนอาริซี่ผมจัดการด้านล่างครับเป็นทีม ทีมฟาร์มอยู่โดนทิมกันไปแล้วลีน่าเรียบร้อยผมอาเบดเดินเกมแบบสุดๆนะ อีลาซิออฟปาดมาไม่โดนบ่องนะ บ่องถอยออก ไปได้
Grabe naman yun.
มานาหมดก่อนครับทางด้านอาเบดไม่งั้นได้ต่อฮะ โลเรงเก่งชนครับผมไซเลนแล้วเตะผ่านไปเออร์สไปร์มาต่ออีกที ทางด้านนี้ว่าไงเฮกเปิดมาต่อ ดูดสูบมาดาครับ ด้านตัวของฝั่งแกปีครับเรียบร้อยสเปราดึงจับล็อกไปฮะ ปูปี้ว่าไงครับผมปั๊บขึ้นมาครับ ทางฝั่งนี้ บอลโรไทม์และข้างนี้ครับทีมจับยกกับทิ้งกันไปปูปี้ตายส่วนทีมก็ไม่รอดครับ double kill ของคริสนะ สิบเจ็ดศูนย์ครับผมหรือว่าจะมันเป็นตำนาน ยี่สิบเจ็ดศูนย์ หรือเปล่าครับที่ อี จี ทำกับ Liquid ในชุดนิกมาปัจจุบัน
Dota
โลริเก้งชนมาครับ เตะถอยไปก่อนสตันเปิดมา อิลาซิออกครับใส่เต็มที่นั่นป่องป่องตายฮะ โลริเก้งดักมาโอ้โหมอฟฟิง โดนพอดีด้วยแล้วไซเลนสเปลาล็อกต่ออีกครั้ง ลุมไปปั๊บโล่ช่วยจับล็อกขาด้วยถึงด้านโดของฝั่งนี่ครับแอดทวสผมเรียบร้อยไปต่อสตันมาครับสุบๆไม่ทันนะ เทนนฟลายเกือบโดนครับผม ยิมสวมบ่องฮะแฟกไปด้านล่างนี้ก็บีบคอยจับล็อกต่อโดนฟิงเกอร์สวนกันไปมาเละเทะแกบบีไปอีกแล้วแล้วดีสเปราโอ้โหเบรกลิงพอดีด้วยฮะ บูมี่ บูมี่บอกว่าบูมี่ไม่รอดครับ แตกพลายกันไปฮะ อีลาซิออครับอัดใส่ฮะเซนเนนบอกไปครับ ไอ้ทอสจึงจับล็อกไว้ครับ เพชรฉีดเข้าไปวางด้านโดของเนทัลท็อกซินครับ แตกไปอีกหนึ่งทีสเปราครับจับล็อกแนวหลัง ก็อดไลท์ครับอาร์ทีซีครับ เป็นตัวต้นเกมที่แข็งแกร่งสโมกแตกไปก๊อปปี้สกิลมาสามไอครับโดนชุดใหญ่จัดเต็มแล้วก็สไตล์อาเลอันดับดิบใส่สามไอตัวแตกไปเรียบร้อยครับและคลิปจังหวะนี้โดนอีกหนึ่งหรือเปล่าเอ่ยถ้าด้านทีมตายครับรูบิกเปิดบีคบีมาพยายามยืนสู้ครับอาเบลอาเบลครับยืนไม่ไหวอาริซี่ครับบีคบียืนกดหมดเลยฮะไล่ล่าต่อมอฟฟิงเวฟฟอร์ถอยออกไปแล้วตอนนี้มาครับบอง บองโดนครับฟิงเกอร์เรฉีดไปครับเรียบร้อยด้านของอาริซี่ผมก็จัดการปูปี้ในแนวหลังตีทาวเวอร์เทียร์หนึ่งเลนล่างไปต่อด้วยฮะ โลริเก่งชนครับผม เอ็กเปิดมาจังหวะนี้ครับ เตะผ่านไปครับแกบีตายครับผมจอมเมตี้ครับของทางด้าน อาเบด แอททอนดึงจับล็อกไว้ปั๊บโลถอยครับเจอกลิ้งดักต่ออีกทีกดอันติหนีเลยฮะสเปราล็อกไว้ไม่ให้ไป ยิงต่อครับ เรียบร้อยครับตายคู่ฮะ ทั้งมอฟฟิงแล้วก็อาบาดอนฮะ ยี่สิบเก้าต่อหนึ่งครับ อาเบดไม่ได้โลภมากครับดูดูการยืนระยะครับผมเขาไม่ได้แบบเป็นแต่รถเกาะให้ฮะ ปล่อยอาร์ดีซี่ยืนไปเพราะว่ามีเอจีนั่นเองเพราะถ้าไปยืนด้วยเนี่ยอาจจะโดนมาครอบครับอารีนาออฟบัต เล่นกัน safe สุดๆครับสเปียวมาแล้ว โรลลิ่งกิ้งผ่านไปแนวหลังครับเคยตัดทางด้านลีน่าไว้ก่อนไขหนักครับอาร์ดีซี่ครับเรียบร้อยไปยอมเสียจีนครับผมเพื่อแลกกับบาแรกแล้วตอนนี้ยิงข้ามผ่านกันไปใส่หนักครับสตาร์ทยัดต่อหรือเปล่าอาร์ดีซี่เปิดวีคบีสู้ครับผมยิงครับแกบบีแกบบีครับสู้ไม่ไหวครับต้องถอยไปก่อนไปตอนนี้เอจินหมดไปแล้วแล้วก็ทางด้านบีเคบีหมดไปแล้วแต่ยังยิงแรงจัดๆครับทั้งอาเบดทั้งอาร์ดีซี่แล้วก็หลังระเบิดไปครับบอกตามต่อด้วยแกบบีแล้วก็อาบาดอนครับ double kill นั่นอาเบดครับ triple kill อาร์ทีซี อาทัวลุยตรงกลางต่อครับพยายามจะอดทนสู้ครับ ที เอ็น ซี แต่เหมือนจะไม่มี buyback กันนะฮะ โอ้แล้วเขาเหมาเลยฮะเอาทางด้านโอเมก้าครีมครับ เหมาเลยครับ เรียกเลยว่าเหมาเหมาฮะ ครบจบทุกอย่างครับตอนนี้ mega creep นี่ก็สู้ยากแล้ว TNC ครับ ดันไม่ขึ้นครับ จี จี ดีกว่า จบกันไปครับ ยี่สิบเก้า นาทีครับ Are you guys gonna play the game? สามสิบหกต่อสามครับ Evil Geniuses กดแทบขาดรุ่งริ่งกันเลยทีเดียว